สวัสดีค่ะ นานาธนทรนะคะ จากสาขาการท่องเที่ยวนะคะ วันนี้นานาก็จะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นของการลงคลิปใน TikTok นะคะ จุดเริ่มต้นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ วันนั้นนานาไปหาเพื่อนที่บ้านเนาะ แล้วก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งอะค่ะ ซึ่งเป็นคลิป lip sync แบบคู่ แล้วเราอะอยากลองถ่ายบ้าง เราก็เลยชวนเพื่อนในกลุ่มนี่แหละค่ะมาช่วยกันถ่าย พอถ่ายเสร็จนะคะ เราก็ลงไปนะคะ และนั่นก็คือไปกลายเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ แล้วก็พอเรามีคนรู้จักมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้เรามีสปอนเซอร์งานรีวิวต่างๆ เข้ามาค่ะทำให้เรามีรายได้นะคะ มาใช้ในชีวิตประจำวันโดยไม่รบกวนที่บ้านค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนะคะครอบครัวของนานานะคะ ก็ support นานามาตลอดค่ะ แต่พอช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ มันทำให้แบบทุกอย่างพังไปหมดเลย พ่อที่บ้านก็ตกงานค่ะ แล้วก็ทำให้เราอะค่ะ ต้องพึ่งตัวเอง นานาก็เลยใช้โอกาสนี้ค่ะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส นานาก็ใช้โอกาสนี้ค่ะ รับงานรีวิวต่างๆทำให้มีสปอนเซอร์เข้ามาค่ะ แล้วก็สาขาการท่องเที่ยวของเราค่ะ ก็ support ทางด้านนี้เรื่องการสร้างคอนเทนต์เนาะ เพราะว่าพอเราเรียนรู้เรื่องการสร้างคอนเทนต์ที่ถูกต้องก็ทำให้เรามีฐานลูกค้ามากขึ้นค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ สาขาการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่ผอนะคะ ที่ให้โอกาสให้ทุนการเรียนนะคะ ต่อปวสของน้องนานานะคะ แล้วก็ นานานะคะก็จะใช้โอกาสนี้นะคะ ไปพัฒนาตัวเองนะคะ ทั้งด้านการรีวิวการสร้างคอนเทนต์ค่ะ ประสบการณ์หาซื้อไม่ได้นะคะ นอกจากการลงมือทำนะคะ Number one นะน้องนะ